ศิษย์คุณโต
ไม่มีใครรักเธอเท่าฉัน ฉันรักเธอยิ่งกว่าใครๆถึงจะจนยากถึงลำบากเพียงไหน ไม่เป็นไร ขอเพียงได้อยู่ ใกล้เธอ
ต่อให้เธออยู่ไกลสุดฟ้า ฉัน จะหาจนกว่าจะเจอนรกหรือว่าสวรรค์ ฉันจะอยู่บำเรอ หากที่ใดมีเธอ ที่นั้นย่อมมีฉัน
หากเธอเป็นดินฉันจะเป็นหญ้า
หากเธอเป็นฟ้า ฉันจะเป็นตะวัน
หากเธอนั้นเป็นราชินี
จะให้เธอนี้เป็นราชัน รวมของรักกัน จนตาย ไม่มีใคร รักเธอเท่าฉัน เธอสงสารฉันบ้างเป็นไร
รักเธอไม่เบื่อเธอจะเชื่อและไหม ไม่มีใคร จะรักรู้เท่าฉัน
รักปูสู้กับ เอฟ ซี รักปูได้หรือเปล่า
พอๆกัน
พอๆกันเลยเหรอ
พอๆกัน วันนี้คนเยอะมากเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาชมในวันนี้ด้วยนะคะ
ตื่นเต้น สวัสดีครับ
ดาวตลกเสมอแอะแอะ สับปะรดตี้เดอะคอมเมดี้น้องฉัตรเดอะคอมเมดี้ครับ
ตามมาแล้วจ้ะ หากเธอเป็นดินฉันจะเป็นหญ้า
หากเธอเป็นฟ้า ฉันจะเป็นตะวัน
หากเธอนั้นเป็นราชินี
จะให้เธอนี้เป็นราชันรวมครองรักกัน จนตาย
ไม่มีใคร รักเธอเท่าฉัน
เธอสงสารกูบ้างเป็นไร
รักบลูไม่เบื่อบลูจะเชื่อแน่ไหม
ไม่มีใคร จะรักในเท่ารู้
สาว่า
เสียงใครอ่ะ
หวานเหลือเกิน
เอ็นอาร์ว่าไง
จะหวานไปไหนเนี่ย
ขออนุญาตหวานหนึ่งวัน
มึงบอกเขาเบาควันหรือกูสำลักหมดเนี่ย
เขาคิดว่าพวกเราเป็นยุงลายหรือไงวะ
ก็ไม่รู้พ่นไง
ไดไอ
ไดไอไดไอ
อ๋อ
กราบขอบพระคุณพ่อพี่น้องชาววัดสะพานสูงนะครับจังหวัดนนทบุรีตำบลคลองพระอุดมนะครับทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ
เชื่อว่า เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เอี่ยมแน่นอน
ใช่
อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับที่ตามดูเรามานะครับขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กับพวกเราสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับ
ขอบคุณนะน้อง
ขอบคุณคุณพี่คุณแม่จากครอบครัว เอ็น อาร์ นะครับ
ขอบคุณนะครับ
เอายามาให้ตรงนี้เนาะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คนเพื่อนรักนีโน่
ขอบคุณจ้า
นะครับ
ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ
ใช่
น้องบูที่
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับผม
ป่วยไปแล้ว
ขอบคุณจ้าขอบคุณนะจ้าแม่จ้า
อากาศ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยนะครับผม
ขอบคุณนะน้องพี่กุ้งจีบพี่ดาพี่ตุ๊กตาแม่พี่จอยพี่น้ำนะคะคุณแม่ด้วยนะ
ครับผม
จ้าขอบคุณจ้า
คะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับเวนอาร์นะครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
โอ้ย
น้อง
โดนจริงโดนจริงโดนจริง โดน โอ้เล็บเหรอ
น้องบู
โหนึกว่าแทงเข้าคอหอยไปแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณบ้านคุณเอนะคะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้โอ้ย
ดูสิผัวเมียเขาหยอกล้อกัน
อันนี้เมียผมครับ
แม่ของ
ปีที่แล้วถ้าเกิดแม่แม่มาดูต้องต้องเห็นว่าใส่กระโปรงมาปีนี้ใส่ขาสั้นมาแล้วพอเป็นเมียผม
ได้มึงคือชีวิตเปลี่ยนอะ
ว้าว
จริง
น้องบูจ้า
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณครับผม
แม่ขวามือด้วยค่ะ แม่กำนันด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณพี่สาวนะครับ
กำนัน